หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน ยำครกจกกีนะ หรือซาเล้งจกกีนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยคนเต็มหน้าร้านเลย เดี๋ยวไปดูน้องบีทยำกันนะครับ สวัสดีครับน้องบีท
สวัสดีค่ะ
โอ้โหมืดมานี่ชัดแจ๋วอันนี้ยำอะไรครับ
ยำหอยแครงไม่ปลาร้าค่ะ
หอยแครงไม่ปลาร้านะ เนี่ยบีบมะนาวลงไปนะ ตำพริก ตำมะเขือเทศ บีบมะนาว นี่กี่ลูกแล้วเนี่ย
เยอะค่ะ
ได้ครับ
อ๋อถ้าถ้าไม่ใส่ปลาร้านี่บีบน้ำปลาใส่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวมันจะไม่มีความเค็ม
แต่เวลาเห็นใส่ปลาร้านี่ไม่ใส่น้ำปลาเลย
ไม่ใส่เลย
เพราะว่ารสชาติจะมาพอดีกันแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ได้ยินไหมลูกค้าข้างหลังว่า ได้ยินไหมลูกค้าว่าไงน้องวิทย์
ลูกค้าจองของเดี๋ยวของหมด
อ๋อลูกค้าจองของ อืม
เอายำอะไรดี
จดจด เวลาเมนูไม่จด
แป๊บนึงนะ
หอยแครงลงไป หอยแครงหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้วนะ เอาแล้วไงของเริ่มหมดอีกแล้วฮะ
เดี๋ยวต้มมาอยู่ ร้อนร้อนเมื่อตอนเย็นหมดแล้ว
อ๋อเหลือต้มอะไรอีก
เหลือต้ม
นี่เป็นยำหอยแครงนะครับ
นู่นก็อยู่นู่น
ลูกค้าจดให้หนูหน่อย
ปูม้า
เท่าไหร่ครับ
ของตัวเองอันไหนคะ ยำปูม้าร้อยหนึ่งค่ะ
โอนโอนกันนะครับ สแกนด้านข้างได้เลยครับ ได้ค่ะ หอยแครงหนึ่งร้อยครับ
ทำไมน้องบีทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
หลบพริก
หลบพริก
ตั้งคอ ขอบคุณครับ
นี่นะครับ จ้าของผม ผมพี่เมนูไหนนะ ของพี่เสื้อแดงเมนูอะไรที่เขาโอนร้อยหนึ่ง
ปูม้าไง
เขาสั่ง มีบินไหม
ดูดีๆนะคะระวังพริกเข้าตา แม่ค้าร้านนี้โหดร้าย
เคยโดนแล้วครับ
บ่อยมากค่ะ
แหมไม่เยอะข้างนี่พริกกระเด็นเลยเหรอ
ยืนกับมันไม่ได้เลยค่ะ แม่ค้าร้านนี้มันใจร้าย
อืม ดูดิเปลือกแข็งแข็ง
บีไม่มีน้ำ
<laughs> ปวดมือทุกวันเลยค่ะ ยังก็ไปยกเวท
ทำไมเราไม่คั้นลูกนิ่มๆมา
โอ้ยคัดไม่ได้เลยมันแพง
เหรอ
ขนาดคัดแล้วนะเนี่ยลูกเจ็ดบาท ยังคัดไม่ได้เลย
รอสักครู่นะ ปลาร้ายั่วๆเลยจ้า หืมกลิ่นปลาร้าหอม อันนี้เป็นยำอะไรน้องเบส
หมูยอปูม้าหอยนางรมพร้อมกันเลย
หมูยอ ปูม้าหอยนางรม
ได้แล้ว ชิมค่ะ
คิว ซี ทำงาน
เอายำเล็บมือนาง
จดให้หน่อยนะคะ อร่อย มีจ็อบมา
ไม่อร่อยไม่ปล่อยผ่าน สโลแกนร้านนะครับ
อร่อยชัวร์ ค่ะ
นั่งยืน ได้ไม่ได้ได้ครับเดี๋ยวพี่นั่งรออยู่ตรงนั้นก็ได้ เขียนไปแล้วเนาะ
เขียนเล็บเล็บมือนาง
ครับผม
ก็ติดกูไปอีกแล้วอ่ะ อีกแล้วเหรอ ก็เองเหรอ ก็มัน ร้อนขนาดนั้นเนาะ เราจะรวบยอดเลยนะคะ ไม่ทันลูกค้า
ไม่ทันลูกค้าแล้วนะ
หอยนางรม
นี่เป็นหมูยอไข่แดงนะครับ นี่เป็นหอยนางรมนะครับ
เราจะเฉลี่ยกันนะคะ เดี๋ยวไม่เท่ากัน
อันนี้เป็นยำปูม้าครับ
ยำมะนาวค่ะ
ฮะ
ยำมะนาว
ยำมะนาวนะ
เปลือกมะนาวเราอนุรักษ์ไว้
แต่ไม่ขมนะ ไม่ขมนะ พี่หนุ่มชอบเอาไป ขอน้ำยำน้องบีทนะ ไปคลุกกับข้าวกินนะอร่อย
ร้อนๆเนาะ
ร้อนๆอร่อยมาก นะไปแล้วนะครับ
ต่อไป ยำปูม้าปลาร้า ค่ะ
ต่อด้วย
ปูม้าปลาร้าค่ะ
ยำปูม้าปลาร้านะครับ
สองร้อยแปดสิบครับ
สามแค่สามคู่
คลิปนี้ไม่ค่อยพูดไม่ใช่อะไรนะครับน้องบีทเหนื่อยแล้วนะ ฮะ เหนื่อยยัง
เนี่ยแล้ว
เหนื่อยแล้วนะเปิดร้านมายังเอากันไม่หยุดเลยนะครับ
คือเงียบมาก
ฮะ
เงียบมากตอนนี้
เงียบมากใช่ไหม
ลูกค้าเยอะนะแต่แม่ค้าเงียบแล้วเดี๋ยวเสียสมาธิเล่นไม่ได้เยอะ
เล่นไม่ได้เยอะนะ ออเดอร์มาเยอะนะครับ
เดี๋ยวลืมค่ะไม่ได้ลืมลืมส่งเสร็จผงชูรส <laughs> ขาดไม่ได้เลย
อะไรครับ
ผงชูรส
ผงนัว
อย่าคุยเยอะเดี๋ยวลืม <laughs> ลืมใส่
ต่อไปตั้งร้านมาแค่ดีต่อผม
สนใจเปิดร้านข้างๆไหม วิกผม
ฮะ
เปิดสนใจเปิดร้านข้างๆไหมขายวิก
วิกอะไรครับ
วิกผม
ใครจะเปิด
หาร้านมาเข้าไง กินร้านหนูผมร่วงหมดเลย
อ๋อ <laughs> หยอกหยอกกันนะครับ
ช่ำ ยั่วเนาะ
ยั่วๆเลยครับ
อืม ปูม้าเท่าขาวัว
ฮะ
ปูม้าเท่าขาวัวเลย
ปูม้าเท่าขาวัว มันคืออะไรเนี่ย
มันใหญ่ไง
อ๋อ
ตามหนูให้ทันสิคะ ต่อไปเหลาสีไข่ใส่ปลาร้า
อนาคตจะเอาสิบล้อมาขนไหมนี่มองดูแล้วจะไม่ไหวแล้วนะ ลูกค้าเยอะขึ้นเยอะขึ้นนี่ เอาสิบล้อไปเลย เอาเป็นสิบล้อ สิบล้อจกกีไปเลย
เดี๋ยวว่าจบกี่
เออ
เตรียมปูมาได้แล้วครับ
ดีไหม
อืมดีค่ะ
เออไม่เอาพ่วงไม่เอาซาเล้งจกกีแล้วเป็น
สิบล้อจกกี่
สิบล้อจกกีไปเลย ขายดีซะขนาดนี้นะสิบล้อจกกีขายดิบขายดีแหกกีกลับบ้าน
ให้กี่กลับบ้าน
อ่ะ พี่หนุ่มก็ไปกับเขาได้ <laughs> พลาดไม่ได้นะครับปลาร้ายั่วๆนะ
จะจะเข้าร้านเหรอ เข้าร้านยี่สิบสี่บาทเหรอ
สั่งหรือยังครับ ดูเมนูด้านนู้นเลยครับ
อันนี้ของจ๊อบเหรอ สี่ไข่ของจ๊อบเหรอ
ไข่แดง
ถึงยังสี่ไข่ถึงยัง
ถึงแล้วค่ะ
เมื่อวาน เอฟ ซี บอกจุกมากไหนดูดิว่าจุกขนาดไหน
จุกค่ะ อย่าอยากได้จุกมากนะคะ แต่เจเร่งรวบ
จดให้หน่อยนะคร
จดให้หน่อยัค่ะ
บ
ตัวเองปลาหมึกหมดแล้วค่ะ โอ้ย แซ่บ
อันนี้เป็นสี่ไข่เลยครับ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูนะดูนะ เห็น เอฟ ซี บอกคอมเมนต์มาเมื่อวานว่าน้องบีทให้จุกมากเดี๋ยวดูดูจุกแค่ไหน
จุกจุก
โอ้โหให้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห
สี่ไข่ค่ะ
โอ้โห ประชดใครเปล่าน้องเบส
ไปชนลูกค้าค่ะ
ฮะ ประชดลูกค้า
อันนี้คือ ประชดแบบนี้ลูกค้าคุ้มนะคะ
ลูกค้าผม
แม่ค้าจะเลี้ยงรวบ
พี่หอยมีอะไรบ้างอะ
หอยแครงหอยนางรมครับ
อ่ะ
โอ้โหไปแล้วนะ จุกๆกันไปเลยนะครับ
ต่อไปยำเล็บมือนางปลาร้าไม่เอ่ย
โอ้มีกระเด็น
เอาเหลาทะเลรวมหนึ่งค่ะ
จดให้หน่อยครับ เขียนเลยครับรถแบบไหนเขียนได้เลยครับ
ได้ลองครับ
พี่โอนได้ไหม
ได้ค่ะ
หนูโอนเลยนะแบงค์จะหมด
โอเคเหลาทะเลรวมสแกนด้านข้างเลยครับสองร้อยบาท
ด้านนี้เลยครับ
เคียวโคด้านบนนะหนู
หรือจะสแกนลายมือผมก็ได้นะ
<laughs>
กล่องเล็กหมดเลย
เรียบร้อยครับโอเคครับ เราได้รวมโอนแล้วนะสองร้อยนะเบส
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้กลับไปเตรียมของตอนกี่โมงอะครับ
ประมาณสิบโมง
สิบโมงเช้า
ได้ หนูสั่งของหนูก็เดินทางมาไปตลาด
อ๋อ นึกว่านึกว่าเตรียมของกลางคืนนึก
สี่ สี่โมงก็ออกมา ไม่มีแรงแล้ว
ฮะ
กลับไปก็น็อกแล้ว ให้หนูได้นอนเถอะ <laughs>
นึกว่าฉันนั่งทำอุปกรณ์ไม่นอนเลยนะจ๊ะ
วันนี้เปลี่ยนเป็นกล่องใหญ่แล้วนะคะ กล่องน้อยหมด
กล่องใหญ่
มันใหญ่เกินของนะคะ
กล่องเล็กหมด ใช่ใช่มันใหญ่
หมูยอไข่แดงปลาร้าไม่ต้องแยกน้ำน้ำ
เดี๋ยวมาดูเมนูหมูยอไข่แดงน้ำปลาร้าเมนูสุดท้ายนะครับ
กระจุยกระจายไปหมดแล้ว อืม
<laughs> หลังคามีแต่พริกด้วย
นี่จะพริก ดีไม่ติดตาไปด้วย
เดี๋ยวเรามาดูเมนูนี้เมนูสุดท้ายนะ ไม่อยากชวนน้องน้องบีทคุยเยอะนะน้องบีทคุยเยอะเดี๋ยวหลงนะครับ
จะน็อกแล้วอ่ะ
กินประจำ ตีนแตกอีกแล้ว ไข่แดงปะ
เราเห็นเขาประกาศปิดเหรอ เขาประกาศปิดเหรอ
ต้มเสร็จไปแล้ว
ป้าโอ๊ต กบมาเหรอ มันไปเที่ยวมาเหรอ
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อืมนี่เป็นหมูยอไข่แดง น้ำปลาร้านะ โอเค ขอบคุณครับน้องบีท
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ